สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันครับ โอเค กระโดดฟึบ ขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้สปริงกระโดดสูงนะครับ นี่ครับฟิวกระโดดขึ้นไปอย่างเท่ครับ ไปแล้วครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสีใหม่แล้ว โอเคนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ ใกล้ถึงสีใหม่แล้วครับ โอเครอก่อนนะครับ ไป checkpoint ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ครับ ผมเอาเลยครับ โอเค แบบนี้นะ แล้วก็กระโดดขึ้นไป เฮ้ย แล้วก็ ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี แล้วก็กระโดดขึ้นไปครับ แบบนี้ครับ โอ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บ กระโดดขึ้นไปครับ โว้ โว้ อย่าตกนะ อย่าตกนะนด อย่าตกนะ อ้าว เกือบแล้ว อันนี้ทะลุไปเลยนะ แต่เราลืมทะลุไง โอเค อย่างนี้ โอเคครับ กระโดดลงไปครับ ครับ กระโดดไปครับ ใกล้ถึงจุด checkpoint ใหม่แล้วครับ ถึงจุด checkpoint ใหม่แล้วครับ เย้ โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค กำลังจะออกข้างนอกแล้วครับ ผจญภัยข้างนอกครับ โอ้โอ้ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอเค ไปครับ ใกล้ถึงแล้ว โอเค จะถึงตรงนั้นแล้วครับ โอ้ มีอันนี้มารบกวนก็ขอโทษด้วยครับ เอาอภัยมาให้ <laughs> ไม่ใช่ ขออภัยด้วยครับ โอเคครับ
รอดไหม
ได้ถึงสีใหม่แล้วครับ
ว้าว
ยอดไปเลย อีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
จะรอดไหม
อีกนิดเดียว โอเค กระโดดข้ามไปเลย ตอนนี้ผมจะไม่ เดานะ กระโดดข้ามไปเลย เพราะเรามีสปริง โอเค ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ได้ถึงสีเขียวแล้วครับ ขอบคุณครับ ใกล้ตายแล้วครับ อ้าว ไม่ครับ ไม่ ผมตกแล้วครับ บายบาย